เย่เฉียนหง ไหนลูกชายข้า ลูกชายข้าอยู่ที่ไหน นี่คือลูกชายที่เจ้าตามหามาเป็นปี ดูสิ ไอ้หนูนี่หล่อเหลาแค่ไหน ลูก ลูกแม่ มันยากมากสำหรับแม่ที่จะหาตัวเจ้าตลอดเวลานี้
ผู้อาวุโสเย่ นี่มันหมายความว่ายังไง ทำไมนางถึง อ้าว นางไปแล้ว ให้ตายสิ ขาดความรับผิดชอบในฐานะที่เป็นผู้อาวุโส
ลูกแม่ เจ้าผอมกระรองจัง ทำไมเจ้าไม่กินเยอะๆ มันต้องเป็นเพราะว่าแม่ไม่ได้อยู่ข้างกายเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ไม่มีใครดูแลเจ้าใช่ไหม
ร่างกายของผู้หญิงคนนี้มีกลิ่นที่หอม แต่มันให้ความรู้สึกอันตราย ราวกับว่าข้าจะกลายเป็นของเหลวได้ทุกเมื่อ ไม่แปลกใจที่เย่เฉียนหงหนีไป ข้ารู้ว่าที่ปรึกษาคนนี้อันตรายมาก เพราะฉะนั้นข้าต้องแอบหนีไปด้วย ผู้อาวุโส ข้าไม่ใช่ลูกท่าน ข้ามีนามว่าเย่หมิง และข้าเป็นศิษย์ของท่าน
เย่เฉียนหง ทำไมเจ้าถึงหนีไป ไม่ใช่เจ้าพูดว่านี่คือลูกชายข้าหรอ ทำไมเขาจำแม่ของเขาไม่ได้
ข้าไม่เคยเจอท่านมาก่อน ผู้อาวุโสเย่บอกข้าว่า หัวหน้าของท่านขอให้ท่านมาสอนข้า
ฮะ เย่เฉียนหงบอกว่านางถูกหัวหน้าสั่งมา เนื่องจากเป็นคำขอของหัวหน้า ไม่มีทางน่ะ ถ้าอย่างนั้น ในวันข้างหน้า ข้าจะสอนเจ้าอย่างเอาจริงเอาจัง
หลังจากที่นางรู้เรื่อง ท่าทีของนางก็เปลี่ยนไป
ข้าจะเริ่มสอนเจ้าใช้พิษ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เรียนวิชานี้ได้ ข้าอยากถามเจ้า ผู้เยี่ยมยุทธขอบเขตหูชี่อย่างเจ้าควบคุมพละกำลังสูงสุดได้ไหม
ผู้เยาว์มีรากฐานที่เป็นรูปธรรม และสามารถควบคุมพละกำลังสูงสุดได้
ดีมาก ถ้าเจ้าสร้างรากฐานได้อย่างสมบูรณ์แบบ การควบคุมพละกำลังต้องอยู่ในระดับสูงสุด แต่นั่นยังไม่พอ เจ้าบ่มเพาะพลังดาราห้าธาตุของดาราศักดิ์สิทธิ์ไหม
ข้าไม่ได้มีดาราห้าธาตุ แต่ข้ามีแก่นแท้วิญญาณห้าธาตุ เพราะฉะนั้น ข้าสามารถเปลี่ยนพลังดั้งเดิมให้กลายเป็นพลังดาราห้าธาตุได้
เส้นชีพจรลมปราณแบบไหนที่เจ้าใช้ควบแน่นพลังดารา
ข้าใช้เทวาศักดิ์สิทธิ์3ขอบเขต และข้าไม่รู้ว่าพลังดาราศักดิ์สิทธิ์5ธาตุที่ข้าแปลงมีผลหรือไม่
นี่มัน
ที่ปรึกษา ท่านมีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหม
ดูเหมือนเจ้าไม่รู้ว่าเทวาศักดิ์สิทธิ์3ขอบเขตคือดาราศักดิ์สิทธิ์ครอบจักรวาล สามารถแปลงพลังให้เป็นธาตุอะไรก็ได้ แม้แต่ดาราศักดิ์สิทธิ์5ธาตุก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น นอกจากนี้ ดาราศักดิ์สิทธิ์สามารถถ่ายทอดด้วยเทวาศักดิ์สิทธิ์3ขอบเขตได้ มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ยิ่งการบ่มเพาะของเจ้ายิ่งสูงยิ่งมีผลมาก
ถ่ายทอดด้วยเทวาศักดิ์สิทธิ์3ขอบเขตหรอ
ที่เรียกว่า3ขอบเขต ไม่ได้อ้างอิงถึง3ขอบเขต แต่อ้างอิงถึงวัตถุ จิตใจ และภาพมายา เทพเจ้าบางองค์ มนุษย์สามารถตีความได้ในฐานะเรื่องที่ประดิษฐ์ขึ้นมา และภาพมายา แต่เทพเจ้าเท่านั้นที่เข้าใจได้โดยจิตใจมนุษย์ และพวกเขาดำรงอยู่ในโลกมนุษย์จริงๆ วิญญาณบางดวงสามารถมีอิทธิพลต่อความคิด และเปลี่ยนเป็นสิ่งประหลาด แล้วกลายเป็นภาพมายา วัตถุและภาพมายามีอิทธิพลต่อจิตใจมนุษย์ ทั้ง3อย่างส่งผลกระทบซึ่งกันและกัน และก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอันอัศจรรย์มากมาย
ในตอนที่เป่ยหมิงพบว่าพี่ซันปิงค้นพบเทวาศักดิ์สิทธิ์3ขอบเขต นางบอกให้ว่าเทวาศักดิ์สิทธิ์3ขอบเขตทรงพลังมาก และข้าไม่คาดเลยว่าเทวาศักดิ์สิทธิ์3ขอบเขตจะทรงพลังขนาดนั้น ข้าคิดว่าพี่ซันปิงไม่รู้ถึงพลังที่แท้จริงของเทวาศักดิ์สิทธิ์3ขอบเขต
ข้าคิดว่าคุณสมบัติของเจ้าดีกว่าข้า แม้ว่าข้าต้องการสอนเจ้าอย่างละเอียด แต่เพราะว่ามีกฎ เพราะฉะนั้นเราพูดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ดังนั้นเจ้าควรตั้งใจฟังสิ่งที่ข้ากำลังจะพูดต่อไป
วันรุ่งขึ้น แม่นางเทพเจ้าพิษสอนเย่หมิงถึงวิธีใช้สายลมแพร่พิษ โดยส่งพิษผ่านพลังดาราเพื่อซ่อนพิษไว้บนพื้นดิน เย่หมิงคิดว่า ถ้าแม่นางเทพเจ้าพิษพุ่งเป้ามาที่ตัวเขา เย่หมิงคงตายทันที ต่างจากที่ปรึกษาคนอื่น ในช่วงระยะเวลาที่เรียนรู้เกี่ยวกับพิษ แม่นางเทพเจ้าพิษดูแลเย่หมิงเป็นอย่างดี ไม่เพียงแต่ทำอาหารให้เย่หมิงเท่านั้นแล้วก็ซักเสื้อผ้าให้กับเขา ดูแลเย่หมิงอย่างกับลูกชายของนาง สิ่งที่เย่หมิงลำบากใจที่สุดก็คือการทำอาหารของนาง แต่เขาไม่กล้าปฏิเสธ
เป็นยังไง อาหารอร่อยไหม
อร่อยมาก บอกตามตรง รสชาติไม่ได้เลวร้าย แต่หน้าตาดูไม่น่ากินเลย ด้วยพรสวรรค์ของเย่หมิงเขาใช้เวลาทั้งเดือนเพื่อเรียนรู้วิชาพิษทุกอย่างของแม่นางเทพเจ้าพิษโดยไม่หลับไม่นอน 1 เดือนต่อมา
นี่คือพิษที่รุนแรงที่สุดที่เจ้าเคยใช้ใช่ไหม เจ้าคิดว่าพิษนี่ดีแล้วใช่ไหม
ใช่ ข้าคิดว่ามันดีพอที่จะทำให้ข้าผ่านการทดสอบ
เอาละ ขอข้าดูหน่อยว่ามันมีผลยังไง
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ